สนับสนุนโดย K-Expert มีคนช่วยคิดชีวิตก็ดีจากธนาคารกสิกรไทย ปตท ดอนเมืองโทเวขับขี่ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก New Hino ห้าร้อย Dominator ที่สุดแห่งรถบรรทุกต้องฮีโน่เท่านั้น เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mister Slim เราคิดจากชีวิตคุณ
เรื่องของราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลยังเป็นประเด็นอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราจะสามารถซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ในราคา แปดสิบ บาทเหมือนที่รัฐบาลพยายามจะกำหนดไว้ แต่ตอนนี้ปัญหาดูเหมือนว่ามาอยู่ที่คนขายแล้วล่ะครับ
ครับคุณเทพชัยครับเพราะบอกว่ากว่าจะรับมาจากยี่ปั๊วซาปั๊วราคาก็เจ็ดสิบบาทปลายๆขายได้สลากฉบับหนึ่งก็ได้ประมาณสามบาทสี่บาทบอกว่าอยู่ไม่ได้ก็เลยมีแนวความคิดครับแบบนี้ขายสลากผ่านธนาคารกรุงไทยไปเลยดีกว่ารายย่อยสามารถไปซื้อได้ในราคาเจ็ดสิบบาทกว่าๆเท่านั้นทำให้การขายต่อฉบับมีกำไรเพิ่มขึ้นแล้วก็หวังว่านี่จะทำให้สามารถขายสลากได้ในราคาแปดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแล้วรายย่อยเขาไม่มีโควต้าเขาถึงได้ขายเกินกันเขาเดือดร้อนกันเป็นแถวทั่วบ้านทั่วเมืองกันหมดแล้วมันจากปากซอยห้าพันหมื่นหนึ่งแล้วเขาจะอยู่กันยังไง อยู่กันไม่ได้
เพราะได้สองร้อยห้าสิบคุ้มที่ไหนเงินทุนก็ของเรา ค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลยบางทีขายไม่ถึงร้อยใบเนี่ยได้ที่ไหนอ่ะ ค่าแรงขั้นต่ำไม่ต้องไปทำงานยังได้สามร้อยนี่บางวันได้แค่ร้อยบาทสองร้อย
นายกแก้ได้ทุกเรื่อง แต่ทำไมลอตเตอรี่แก้ไม่ได้ อ่าใช่ไหมนิดเดียวเองกำหนดราคาขายให้ยี่ปั๊ว กำหนดราคาขายให้ขายปลีกตรงเนี้ย จบเลย ยี่ปั๊วส่งเธอส่งให้ยี่ปั๊วเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ จบแค่นี้เอง
นี่คือเสียงสะท้อนจากผู้ค้าสลากรายย่อยที่เดินเร่ขายทั่วไป ต่างไม่เห็นด้วยกับนโยบายรัฐบาลที่ประกาศช่วยเหลือคนจนกำหนดราคาลอตเตอรี่ที่ แปดสิบ บาททำให้พวกเขาได้รับความเดือดร้อนจนแทบจะไม่มีกิน หลายคนบ่นท้อแท้อยากเลิกอาชีพนี้แต่ก็ไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไรเพราะเร่ขายลอตเตอรี่มานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว หากจะไปสมัครงานอย่างอื่นคงไม่มีใครรับเพราะอายุมากเกินกว่าจะไปรับจ้างทำงาน บรรดาผู้ค้าส่วนใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องการให้กองสลากเปิดเสรีให้ผู้ค้ารายย่อยเข้าไปซื้อได้ไม่ต้องผ่านเอเย่นยี่ปั๊วซาปั๊ว โดยให้ลดราคาต้นทุนมาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทหรือเจ็ดสิบสองบาทก็พอรับได้ เพราะทุกวันนี้สลากที่รับไปขายมีราคาทุนสูงมากอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์แต่รัฐกำหนดให้ขายใบละแปดสิบบาทเหลือกำไรเพียงสองบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้น
ขอโควต้าไปก็ไม่ได้ ครั้งนี้ก็ไม่ได้ ปีที่แล้วก็ไม่ได้ แล้วถามว่าขายจะติด โควต้ามันเนี่ยที่มาขายกันเนี่ยแทนที่จะคนเอาโควต้ามาแทนที่จะขายก็ไม่ขายมาขายตลาด มาขายราคาแพงแล้วคนรากหญ้ามาซื้อก็แพงแล้วถามว่าคนรากหญ้าเนี่ย จะขายเท่าไหร่ขายแปดสิบไปกินอะไรสองบาทห้าสิบตังค์นี่กินอะไรเดือนหนึ่งได้สองพันห้าไม่ถึงสองพันห้าด้วย
จากการลงพื้นที่สำรวจแผงขายลอตเตอรี่บริเวณสี่แยกคอกวัวช่วงที่ผ่านมาภายหลังออกผลสลากกินแบ่งงวดวันที่หนึ่งกันยายนพบว่าบรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่งวดใหม่เป็นไปด้วยความเงียบเหงา ผู้ค้ารายย่อยต่างรอฟังคำชี้แจงทางออกจากรัฐบาลอย่างใจจดใจจ่อต่อท่าทีที่เกิดขึ้นในส่วนของราคาทุน ยังไม่กล้าตัดสินใจซื้อสลากจากเอเย่นไปขายต่อ นอกจากบริเวณแยกคอกวัวจะมีแผงขายลอตเตอรี่ราคาส่งจำนวนมากตั้งเรียงรายริมข้างทางแล้วยังมีจุดรับซื้อเลขรางวัลจากผู้ที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย มีป้ายติดไว้อย่างชัดเจน ซึ่งวันนี้มีประชาชนที่ถูกรางวัลนำสลากมาขึ้นเงินหลายรายส่วนใหญ่ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวและสองตัวขณะที่บางคนโชคดีถูกรางวัลที่ห้าและรางวัลที่สาม และรางวัลเลขสามตัวหน้าที่เป็นรางวัลใหม่ด้วยคือเลขสองหกศูนย์และเลขสี่ศูนย์สามต่างนำสลากมาขึ้นรางวัลเรียบร้อยแล้วและยอมให้ราคาร้อยละสองบาท
แล้วก็ดูข้างหน้าด้วย ก็ดูอ่ะถ้าเราเราเลือกข้างหลังไม่ได้เราก็เลือกข้างหน้า ถ้าข้างหลังเราเลขที่เราฝันแล้วเราไม่ได้เราก็ดูข้างหน้า แต่เราถูกข้างหลัง แปดสิบหรอ มันก็ มันก็ดีนะ แต่ว่าคนซื้อไปขายเขาก็กำไรน้อยเขาต้องเดิน
ซื้อพอเล่นลุ้นเฉยๆครับแต่พอตรวจดูเฮ้ยถูกนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคทางเลือก เพิ่มขึ้นครับ ก็โอเค ก็ไม่ไม่เน้นเน้นข้างหลัง ครับ
ตัวแทนรับซื้อรางวัลบอกว่ายังมีประชาชนจำนวนมากสับสนไม่เข้าใจในเรื่องของเลขรางวัลสามตัวหน้านำสลากมาขึ้นรางวัลผิดหลายรายอยากให้กองสลากประชาสัมพันธ์เรื่องเลขรางวัลสามตัวหน้าให้มากขึ้น ขณะที่ผู้ขายทั่วไปบอกว่าราคา แปดสิบ บาทขายง่ายหมดเร็วแต่ไม่มีกำไร ด้านผู้ซื้อส่วนใหญ่ยังคงจดจ้องที่เลขสามตัวหลังและเลขสองตัวท้ายยังไม่ตื่นตัวกับการเลือกซื้อเลขสามตัวหน้ามากนักเพราะอาจยังไม่เข้าใจในส่วนนี้
ถ้าเกิดขายได้ราคานี้รวมไปถึงพิมพ์ได้อย่างไม่จำกัดนะครับจาก เจ็ดสิบสอง ล้านฉบับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อย ล้านฉบับหวังว่าพอเป็นแบบนี้แล้วคงจะช่วยได้ทั้งผู้ซื้อในราคา แปดสิบ บาทและคนขายที่ขายราคานี้ก็ยังอยู่ได้ครับคุณเดชชัยครับ
เรื่องนี้ครับจริงดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องเล็กนะครับแต่ทำไปทำมามันก็เป็นเรื่องใหญ่มาตลอดเลยนะครับและทั้งหมดนี้คือชั่วโมงที่ ยี่สิบหก คืนนี้ผมและคุณอธิชาติลาไปก่อนสวัสดีครับ